สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็วันนี้วันที่ 29 เดือน 8 นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกราฟทองกันก่อนนะครับ Time Frame Week ก็ ยังไม่ไปไหนนะครับ ยังเป็น doji อยู่ Time Frame Day ตอนนี้ แท่งเมื่อวานจบ bearish นะครับ สร้างแนวต้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อาจจะขึ้นมาทำไส้นะครับ เพื่อที่จะ ลากกลับลงไปนะครับผม 4 ชั่วโมง Time Frame 4 ชั่วโมงก็ bullish นะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็น ทรงขาขึ้นอยู่นะ ใน time frame เล็กนะครับ ตอนนี้ 4 ชั่วโมงเพิ่งจบแท่งนะครับ ก็จบ bullish นะครับผม แต่ว่าเหมือนจะไปในทิศทางลงอยู่นะ time frame 1 ชั่วโมงเขาสร้างแนวต้านแล้วนะครับ ส่วน time frame 30 นาทีก็ จังหวะนี้เขาเพิ่งเล่นไปนะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าผมเข้าไปก็โดนน่าจะโดนออกทุนไปนะครับ เพราะว่า ถ้าดูใน time frame 15 นาทีนะครับผม จะเห็นว่าเขามี overlap ลงมากิน stop loss นะครับ ช็อตนี้นะครับผม นี่นะ แล้วก็ลากกลับขึ้นไป ก็ด้วยความที่เป็นช่วง Asian session นะครับผม ก็จะเล่นยากนิดนึง ส่วนกรณีนี้นะครับ น่าจะย่อตัวก่อนนะครับผม เพราะว่า 4 ชั่วโมงเพิ่งจบแท่งนะครับ แล้วก็ time frame 30 นาทีเขาสร้างแนวต้านแล้วนะครับ ถ้าหลุดลงมาก็ 300 กว่าจุดนะครับผม แต่ถ้าใคร ยังไม่อยากเล่นช็อตนี้ก็ รอเขาออกจากกรอบนะครับ ถ้าเบรกตรงนี้ไปได้นะครับ เป้าแรกก็ 400 จุดนะครับผม กรณีเล่นลงก็โล่งเหมือนกันนะครับ ประมาณเกือบ 500 จุดนะครับผม ตอนนี้ก็ลงมาแล้วนะครับ 130 จุดนะครับผม แผนทองก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครไม่รีบก็รอจากกรอบนะครับ ส่วนถ้าใครรีบก็ไม่ทันแล้วนะครับ <laughs> ลงมาแล้วครับ 150 จุด เรามาดู GJ นะครับผม GJ มีทำหลุด low นะครับ แล้วก็ลากกลับขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในกรอบนะ ใน time frame ใหญ่นะครับ ขอดู week นิดนึงนะครับผม week ก็ยังท่าเดียวกับทองเลยครับ เรามาดู time frame day กันนะครับ time frame day เหมือนกำลังจะลากขึ้นไปจ่อเบรกนะครับ อันนี้ต้องดู time frame เล็กลง1 step ผมเอากราฟออกก่อน Time frame 4 ชั่วโมงนะครับ เราจะเห็นว่าเขาอยู่ในกรอบนี้นะครับ เพิ่งจบแท่งนะ ก็มีเล่นไปจังหวะนี้นะครับผม ลากขึ้นมาแล้ว ส่วนตัวมองว่า ไม่แน่ ขอดู1ชั่วโมงนิดนึง ไม่แน่นะครับ ผมว่าจังหวะนี้เราไม่ควรไล่ราคาซื้อขึ้นนะครับ เพราะช็อตนี้เขาลงไปทำ new low นะครับ ถ้าเราตีเส้นกดแบบนี้นะครับ เราอาจจะต้องหาจุดเข้าซื้อลงนะครับผม สำหรับ GJ นะครับ ซ้ายมือแนวต้านค่อนข้างเยอะนะครับ ติดต้านนะ เดี๋ยวผมส่วน GJ ผมคิดว่าน่าจะหาจุดเข้าซื้อลงนะครับ ตอนนี้เขาเบรกขึ้นมาแล้วเราทำอะไรไม่ได้นะครับ อาจจะต้องรอเขาสร้างกรอบใหม่นะครับ แล้วค่อยเลือกทางอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็เป็นแผน GJ นะครับผม ว่าถ้าเขาสร้างกรอบแล้วลากลงมาก็ 200 กว่าจุดนะครับ หรือ เบรกต้านนี้ไปได้ 400 จุดนะครับผม ก็สำหรับ แผนวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเมื่อวานผมก็ไม่ได้เทรดนะครับผม <laughs> ทั้งวีคเข้าไปช็อตเดียวนะครับ เพราะว่าเมื่อวาน <coughs> เตรียมเข้าช็อตนี้แล้วแหละ <coughs> ช็อตนี้นะครับ แต่ว่าพอบ่ายสองปุ๊บ ตลาดลอนดอนเปิดใช่ไหมครับ เขาก็ลากขึ้นไปเลยนะครับ ตอนนั้นผมรอให้เขาแบบผ่านไปสัก5นาทีนะครับ สรุปเขาลากขึ้นไปเลย อาจารย์ก็เข้าไปนะครับ ส่วนผมก็อดนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีนะครับผมครับ